ค่ะท่ามกลางภาวะการลงทุนที่ผันผวนอย่างนี้นะคะ หลายคนก็บอกโอ้โหลงทุนเองไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่จะสามารถใช้โอกาสนี้ในการหาผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ลงทุนผ่านกองทุนรวมได้ นอกจากนี้ช่วงนี้ต้องถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ
ค่ะ
LTF RMF ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยยังไม่ได้ซื้อนะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าลดแลกแจกแถมมากๆปกติเนี่ยหุ้นจะขึ้นท้ายปี
อืม ค่ะ ใช่แต่ปีนี้ไม่ใช่ไง
แล้วก็ ปีนี้ไม่ใช่ไงปีนี้เราซื้อได้ถูกนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เองตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาก็ได้มีการจัดงานมหกรรมชวนคนไทยมีใช้ตอนแก่ด้วย LTF และ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
RMF นะคะจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามเรื่องนี้กับทางด้านของคุณเกศรา
ค่ะ
มัญชุศรีซึ่งเป็นรองผู้จัดการของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะถ้าเกิดเรามาดูในปีนี้เนี่ยถือว่าภาพรวมนี่มันอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเดือนสุดท้าย ของปีนี้อีกก็มีความผันผวนมากมายที่นักลงทุนเองเนี่ยเชื่อว่าบางท่านเนี่ยอาจจะติดหุ้นตั้งแต่
ค่ะ
1,600 จุดจนในช่วงนี้เองเนี่ยลงมา 1,300 แล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่ค่อยที่จะมั่นใจแล้วก็อาจจะบอกว่าโอ้โหหาจังหวะการลงทุนลำบาก
ค่ะ
มีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะสำหรับนักลงทุนในช่วงลักษณะที่ตลาดมีความผันผวนหรือว่ามีความไม่ชัดเจนสูง
ค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าถ้าเกิดเป็นผู้ลงทุนเองเลือกซื้อหุ้นเองอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะกลุ้มใจเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะจะต้องทำอย่างไรที่จะทำให้พอร์ตดีขึ้นนะคะมีอีกทางหนึ่งนะคะก็คือว่าเราก็ให้คนอื่นเขาทำงานบ้างนะคะก็เรียกว่าใช้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาทำงานนะคะ
อืม
โดยที่เราทำยังไงเราก็เลือกว่ากองทุนที่ผู้จัดการกองทุนอันไหนเขาทำแล้วดีนะคะดีแล้วต้องบอกว่าดีสม่ำเสมอ
ค่ะ
เช่นเราบอกว่าเอ๊ะปีนี้นะคะต้องเรียนว่าหลายๆกองทุนเนี่ยยังมีผลตอบแทนเป็นบวกอยู่
ค่ะ
ทั้งที่ดัชนีติดลบเนี่ยนะคะงั้นเราก็เรียกว่าดีดีปีเดียวไม่พอ
ค่ะ อืม
กลับไปดูปีที่แล้วเป็นอย่างไรปีก่อนปีที่แล้วเป็นอย่างไรก็เรียกว่าดีกัน
ค่ะ
2-3 ปีต่อเนื่อง
คือต้อง
ก็น่าจะดีอะค่ะ
ดูผลดำเนินงานของเขาให้ยาวหน่อย
ใช่แล้ว
ว่าบลจ.นี้หรือกองนี้ที่เราเลือกเนี่ยเขามีฝีมือ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้อันนี้แหละค่ะคือเรียกว่าเป็นคุณค่าของการที่ผู้จัดการกองทุนเขาจะเสริมเติมแต่งให้เราได้เพราะว่าต้องบอกนะคะว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรนอกจาก
แค่ไหน อ๋อ
ลงทุน
มันคืออาชีพของเขา
มันอาชีพของเขาเพราะฉะนั้นเขาต้องทำให้ดีทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนั้นคือในส่วนของนักลงทุนที่มีการลงทุนเองด้วยนะคะแล้วก็อาจจะหันมาใช้กองทุนรวมให้เขาช่วยเราทำงานแต่บางท่านที่อาจจะอยากที่จะเริ่มลงทุนก็สามารถมาลงทุนในกองทุนรวมได้เช่นกันใช่ไหมคะมือใหม่หัดขับเนี่ยค่ะ
ค่ะ ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะมือใหม่หัดขับบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปขับรถคันไหนดี <laughs> ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเลยก็ทำอย่างไรล่ะเราก็เรียนรู้จากผู้จัดการกองทุนเข้าไปก่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แบ่งเงินหลายๆส่วนเลยให้ผู้จัดการกองทุนเขาทำงานก่อนแล้วของเรานั่งดูว่าเอ๊ะเขาทำงานดีไม่ดีแล้วเราก็เลือกเอาค่ะ
ค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะพอเห็นประชาสัมพันธ์อันนี้เนี่ยแล้วโอ้โหเราก็ลืมมองเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงเวลาที่เราสูงอายุเวลาที่เราเกษียณแล้วเนี่ยเราได้เตรียมเงินไว้แล้วหรือยังนะคะเพราะว่าประชาสัมพันธ์นี้มาจากของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใช่ไหมคะคือมีใช้ตอนแก่ด้วย LTF RMF ตรงนี้นี่เป็นยังไงคะเป็นมหกรรมการลงทุนที่ชวนนักลงทุนหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาแล้วจะสามารถที่จะเตรียมเงินไว้ใช้ตอนแก่ได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเรามีมาหลายๆปีต่อเนื่องนะคะว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าผู้ลงทุนอาจจะ
ค่ะ อืม
พลั้งเผลอลังลืมไปว่า
ลืม
เฮ้ปีนี้นะ
ค่ะ
ถึงสิ้นปีแล้วต้องทบทวนแล้วว่าได้ลงทุนอะไรไป
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านรัฐบาลเองเนี่ยเขาเรียกว่าได้ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี
ค่ะ
ในเรื่องของ RMF กับ LTF เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนก็เรียกว่าครั้งนี้เรียกว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
มหกรรมครั้งสุดท้ายของปีในการที่จะ
อืม
เข้ามาเลือกลงทุนเหล่านี้เพราะว่าการลงทุนนี้คือระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
บวกด้วยได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี
ค่ะ
ก็แล้วก็บวกจริงๆคือบวกผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ
นี่คือมหกรรมชวนคนไทยมีใช้ตอนแก่ด้วย LTF RMF
ค่ะก็เป็นเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องการลงทุนระยะยาว
ค่ะ
สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเมื่อตอนคุณเกษียณหรือคุณแก่แล้วเนี่ยคุณไม่มีรายได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณทำยังไงตอนนี้สร้างรายได้
ค่ะ
ให้ใช้ในตอนที่เรียกว่าสูงอายุ
อืม
นั่นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆไม่ว่า เหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรไม่ว่าผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรการลงทุนของคุณเองเนี่ยคุณต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
คุณจะรอรัฐบาลมาดูแลอันนี้ก็ต้องเรียนว่าคงยากนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยบอกว่า เราช่วยสนับสนุนด้านภาษีแต่คุณต้องเป็นคนลงทุนเอง
ก็คือเป็นการสนับสนุนให้ลงทุนระยะยาวเพราะว่าบางทีเนี่ยเราออมเงินไว้แล้วก็คิดว่าตอนแก่เราจะมีเงินแต่เราลืมเรื่องเงินเฟ้อไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะ LTF เป็นการลงทุนหุ้นในระยะยาว
ค่ะ
ห้ามถอนภายใน5ปี
ค่ะ
ลองดิฉันเชื่อว่าทุกๆคนที่มีอยู่แล้วนะกลับไปดูเลยนะคะ
ค่ะ
ในเรียกว่าตลาดหุ้นไม่ค่อยดีตกๆอย่างนี้นะคะถ้าพิจารณาจาก
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผลตอบแทนยังเป็นบวกมากกว่า10
ค่ะ ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นอะไรที่ในระยะยาวแล้วการลงทุนในหุ้นเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ต้องเรียนว่าต้องลงทุนยาวหน่อย
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้เมื่อกี้คือ LTF ใช่ไหมคะ LTF เนี่ยคือเราต้องลง5ปีปฏิทิน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นกองทุนถึงจะมีหลายสิบกองก็ตามแต่เป็นการลงทุนในหุ้น
ถูกต้อง
แต่ RMF เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องลง5ปีปฏิทินคือเราต้องลงไปจนกว่าอายุ55เลย
ถูกค่ะก็จะคล้ายๆ
ใช่ไหมคะ
Provident Fund ที่บริษัทก็คือ
ค่ะ
ลงจนกระทั่งคุณเกษียณแต่อย่างน้อยต้อง55ปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลงทุกปี ยกเว้นแบบปีเว้นปีเนี่ยได้
ค่ะ
แล้ว RMF เนี่ยมีเรียกว่าลงทุนในหุ้นก็ได้
ค่ะ
ลงในกองหุ้นก็ได้นะคะลงกองทองคำก็ได้
อืม
ลงกองตราสารหนี้ก็ได้ลงกองลงทุนต่างประเทศก็ได้เพราะฉะนั้นจะมีความหลากหลายกว่าแต่อย่างไรก็ตามก็คือต้องถือยาวหน่อย
ค่ะ เพราะวัตถุประสงค์เขาคือมีใช้ยามแก่
ถูกค่ะ
ยามหลังเกษียณนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะสำหรับท่านใดที่ลืมไปทั้งปีนี้วุ่นวายกับการงานมากเหลือเกินภาวะผันผวนก็วุ่นวายมากเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นนี้ต้องถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆงานมหกรรมชวนคนไทยมีใช้ตอนแก่ด้วย
ใช่แล้ว
LTF RMF เนี่ยนะคะมีตั้งแต่วันที่ 19
ก็ตั้งแต่วันพฤหัสที่ 19 จนถึงวันอาทิตย์นะคะที่
ค่ะ ค่ะ
22 ที่ Central World นะคะชั้น
ค่ะ
1 ที่เรียกว่าโซน Eden
ค่ะ
แล้วก็มีตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม
คืองานนี้สะดวกมากเลยใช่ไหมเพราะว่าทุกๆบลจ.เนี่ยเขาจะมาในงานนี้
ค่ะ 18 บลจ.เลยค่ะ
18คือทั้งหมดเลยกับทั้งหมดเลยนะคะมา
ทั้งหมดเลยแล้ว ก็มีประมาณเข้าใจว่ากองทุนที่เขาจะนำเสนออย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
150 กองทุนที่จะนำมาเสนอค่ะ
โอ้โห ค่ะทีนี้คุณผู้ชมที่สนใจแล้วอยากจะไปในงานนี้คือต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะคะกว่าที่เราจะโทรไปถาม18บลจ.กว่าที่จะผลตอบแทนมาเทียบเนี่ยใช้เวลา3เดือนยังทำไม่หมดเลยนะคะพี่ตู้คะทีนี้คุณผู้ชมที่จะไปงานนี้มีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะคือบลจ.ก็มีให้เลือกเยอะกองทุนก็มีให้เลือกเยอะนะคะขั้นตอนในการเลือกเฟ้นเราควรที่จะดูอะไรยังไงบ้าง
อันแรกนะคะว่าตัวดิฉันเองก็จะต้องไปซื้อนะคะเรียกว่าเลือก
เลือกบลจ. ก่อนเลือกยังไง
เราต้องเลือกกองทุนที่
ของแถม <laughs> ไม่ใช่นะ
ต้องเรียนนะคะปีนี้ของแถมจะไม่ค่อยเร้าใจนะคะเพราะว่าทุกคนได้จับมือกันว่าเราจะดูที่ผลตอบแทน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูผลตอบแทนก่อนเลยผลตอบแทนก็อย่างที่เรียนอย่าดูเฉพาะปีเดียว
อืม ค่ะ ดูยาวๆค่ะ
ดูยาวๆกันหน่อยสัก3ปีถึง5ปีนะคะว่าผลตอบแทนเนี่ยดีสม่ำเสมอเพราะว่าบางคนอาจจะดีชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
เราต้องดูดีสม่ำเสมอ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะดูว่าเราเรื่องความสะดวกละดูผลตอบแทนแบบหนึ่งอันดับสองก็คือความสะดวกความสะดวกคืออะไรเช่น
อืม จะซื้อจะขาย
เราบอกว่าเราเป็นคนมนุษย์เงินเดือน
ค่ะ
ตัดบัญชีทุกเดือนอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะ
อืม ค่ะ
ก็ไปที่แบงก์ตัวเองนะตัดบัญชีทุกเดือนนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือบางครั้งบางคราวเนี่ยต้องเรียนนะคะว่าการตัดบัญชีเนี่ยสามารถเลือกบลจ.ที่เราชอบได้ไม่จำเป็นต้องเลือกบลจ.ที่มีที่แบงก์เท่านั้นแต่ที่แบงก์เขาดีก็เลือกที่แบงก์บางบลจ.ที่เรียกว่าไม่ใช่ลูกแบงก์เขาก็สามารถตัดบัญชีได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทำได้เหมือนกัน
ทำได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะก็ไปสอบถามซะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างพี่ตู้เองเนี่ยนะคะมีความรู้เรื่องของการลงทุนบริหารเงินเองได้แต่คุณผู้ชมบางท่านบอกโอ้โหมันเยอะเหลือเกินตั้ง150กว่ากองบริหารเงินไม่เป็นจัดพอร์ตเองไม่เป็นเนี่ยงานนี้จะมีที่ปรึกษาให้ความช่วยเหลือบ้างไหมคะ
ค่ะเราก็มีเรียกว่าการสอนการจัดพอร์ตการลงทุนเช่น
อืม
เราอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยเพิ่งเริ่มทำงานควรจะจัดพอร์ตแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ควรจะลงทุนอะไรบ้างหรือว่าเราอาจจะเป็นคนเกษียณแล้วก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องการแนะนำการจัดพอร์ตเรียกว่าฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเรายังมีหนังสือให้อีกด้วยนะคะทุกแผนทุกเป้าหมายก็ใช้กองทุนรวมได้เพราะฉะนั้นหนังสือนี้ก็ท่านสามารถที่จะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเอาไปใช้การกัน
ค่ะ ค่ะบางท่านอาจจะบอกว่าจริงๆพอพูดถึงกองทุนรวมต้องใช้เงินเยอะถึงขนาดเป็นแสนเป็นล้านเลยหรือเปล่าถึงจะมาลงทุนได้จริงๆขั้นต่ำเนี่ย500หรือ1,000ก็เริ่มได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเราสมมุติเราเงินเดือนแค่ 15,000เราอาจจะเก็บไว้เดือนละ1,000หรือเดือนละ500ก็ได้แล้วก็ตัดบัญชีเข้ากองทุนได้นะคะเพราะว่าหลายๆเดือนบวกกันเนี่ยมันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะมีอะไรที่อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงเกี่ยวกับงานนี้ไหมคะ
ค่ะก็ต้องเรียนนะคะว่าไม่ว่าจะสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ในเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ไม่มีใครช่วยท่านได้ตัวท่านเองนะคะจะต้องเป็นคนที่เรียกว่าทำการบ้านจะต้องรู้ว่าการลงทุนเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท่านทำงานวันนี้เพื่อที่จะใช้ชีวิตที่เรียกว่า ดีขึ้นในวันหน้านะคะเพราะว่าท่านก็สามารถที่จะมีทรัพย์สินมีเงินทองในการที่ในเวลาอายุมากๆแล้วเนี่ยนะคะท่านก็คงต้องใช้ตัวนั้นนะคะ
ค่ะนะคะเชิญคุณผู้ชมมาได้นะคะที่งานมหกรรมชวนคนไทยมีใช้ตอนแก่ด้วย LTF RMF ที่เซ็นทรัลเวิลด์ย้ำอีกครั้งคือ
ใช่ค่ะ
19 ถึง 22 ธันวาคม
ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะแล้วก็ที่เรียกว่าชั้น 1นะคะตรงลานอีเดนนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็เรียกว่าส่งท้ายปลายปีจริงๆเพราะว่าเหลืออีกแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะคะก็จะหยุดยาวปีใหม่กันแล้วแล้วก็ต้องเตรียมเรื่องของการยื่นภาษีนะคะในปีนี้ตัวภาษีมีการเปลี่ยนแปลงนะคะตกลงแล้วได้มีการประกาศใช้ออกมาสำหรับตัวของเกณฑ์ภาษีตัวใหม่นั่นเองนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตรวจสอบสถานการณ์ราคาทองคำกันต่อค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ